ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเงียบๆ เหงาๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม ทุกวัน 4-5 วันที่ผ่านมาก็ได้ยินแต่เสียง บึมๆเขารบกันครับผม แต่วันนี้ก็รู้สึกเงียบๆครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา กระสุนหมดหรือเขาหยุดรบกันครับผมไม่รู้เหมือนกันครับผม วันนี้ก็เลยแวะมาดู บริเวณตามทุ่งนาเลยก็เลยเก็บบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมทุกคน แล้วก็ทุกท่านได้ชมได้ดูกันครับผม ก็มองไปรอบๆก็ยังเห็นมีพวกวัวพวกอะไรยังอยู่ ครับก็มีพวกวัวพวกอะไรยังอยู่ครับผม แล้วก็มี คน เลี้ยงควายแล้วก็ พวกวัยรุ่นครับผมเขามาดักหนูดักอะไรครับผมทางป่าอ้อย อยู่ ทางป่าอ้อยฝั่งนู้นครับผม ก็จะมีพวกวัยรุ่นเขามาดักหนูกันครับผม ส่วนแถวบริเวณนี้ก็มี เด็กเลี้ยงควายครับผม คนแถวบริเวณนี้ก็บางคนเขาก็อพยพไปครับผม แต่บางคนก็ยังอยู่ครับผม เพราะว่า เขาอาจจะทิ้งพวกวัวพวกควาย อะไรไม่ได้ครับผมก็เลยต้องอยู่ดูแลครับผม แต่วันนี้รู้สึกว่า ทางไทยและก็ทางเขมรก็รู้สึกเงียบๆครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงครับผมแต่รู้สึกว่าจะเงียบไปหน่อยครับผม เพราะว่า 4-5 วันที่ผ่านมาก็ ได้ยินแต่เสียงบึ้มบึ้มทุกวันครับผม บางครั้งก็ต้องอดหลับอดนอนครับผมเพราะว่าไม่กล้านอนครับ แต่วันนี้ก็รู้สึกเงียบๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม ก็เลยรู้สึกแปลกๆ ก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ ดูและชมกันครับผม ส่วน พวกวัวพวกอะไรก็เหมือนเดิมครับผม ที่ว่าเหมือนเดิมก็เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ครับผม เจ้าของเขาก็อพยพไปอยู่ที่อื่นครับผม ก็เลย ทิ้งพวก วัวพวกควายพวก หมูหมากาไก่พวกหมาพวกแมวอะไรไว้ครับผม ทั้งหลายคนครับผมที่ทิ้งไว้ครับผม และบางครั้งก็ มีคนที่อยู่ แถวๆนั้นแหละก็เลยต้องดูแล้วก็จัดการให้ครับผม เพราะไม่รู้จะทำยังไงก็ดูแล้วมันก็เลยสงสาร เลยต้องเอาพวก ข้าวพวกอาหารอะไรไปให้ พวกหมาพวกแมวครับผม ครับก็ดูสิครับพวกวัวพวกอะไรก็ยังอยู่ พากัน บางคนก็ มีประมาณ 8-9 ตัว ก็จะ ผูกประมาณ2 ตัวนอกนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ครับผม ให้มันเดินหากินเองครับผม ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผม ก็เข้าใจเหมือนกันว่ากลัวครับผม ถึงจะกลัวแล้วก็ต้องสู้ครับผม ดูครับ เงียบมากครับผม ปกติ ต้องได้ยิน ตูมตามตูมตามนะครับ แต่นี่รู้สึกว่าเงียบๆครับผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ครับผม แต่ก็รู้สึก เหมือนว่าจะได้ยินนิดๆครับผม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า ทางไทยหรือทางเขมรเป็นคนยิงครับผม แต่รู้แต่ว่าได้ยิน นานๆได้ยินนิดๆครับผม เกือบไม่ได้ยินด้วยซ้ำครับผมมันเงียบเกินครับผม แต่ก็ยังมีนานๆได้ยินเสียงมาพรืบพรืบนิดๆครับผม ครับผมก็จะขอเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม